สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการปฏิบัติงานในที่อับอากาศกันค่ะ ที่อับอากาศ Confined Space หมายถึงที่ซึ่งมีทางเข้าออกจำกัด และไม่ได้ออกแบบไว้สำหรับเป็นสถานที่ทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ และมีสภาพอันตราย หรือมีบรรยากาศอันตราย เช่น อุโมงค์ ถ้ำ บ่อ หลุม ห้องใต้ดิน ห้องนิรภัย ถังน้ำมัน ถังหมัก ถังไซโล ท่อ เตา ภาชนะ หรือสิ่งอื่นที่มีลักษณะคล้ายกันสภาพอันตราย หมายความว่า สภาพ หรือสภาวะที่อาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายจากการทำงานอย่างหนึ่งอย่างใด ดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีวัตถุหรือวัสดุที่อาจก่อให้เกิดการจมลงของลูกจ้าง หรือถมทับลูกจ้างที่เข้าไปทำงาน สอง มีสภาพที่อาจทำให้ลูกจ้างตก ถูกกัก หรือติดอยู่ภายใน สาม มีสภาวะที่ลูกจ้างมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากบรรยากาศอันตราย บรรยากาศอันตรายคือสภาพอากาศที่อาจทำให้ลูกจ้างได้รับอันตรายจากสภาวะอย่างหนึ่งอย่างใด ดังนี้ หนึ่ง มีออกซิเจนต่ำกว่าร้อยละ สิบเก้าจุดห้า หรือมากกว่าร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า โดยปริมาตร สอง มีก๊าซ ไอ หรือละอองที่ติดไฟหรือระเบิดได้เกินร้อยละสิบ ของค่าความเข้มข้นขั้นต่ำของสารเคมีแต่ละชนิดในอากาศที่อาจติดไฟหรือระเบิดได้ สาม มีฝุ่นที่ติดไฟหรือระเบิดได้ ซึ่งมีค่าความเข้มข้นเท่ากับหรือมากกว่าค่าความเข้มข้นขั้นต่ำสุดของฝุ่นที่ติดไฟหรือระเบิดได้แต่ละชนิด สี่ มีค่าความเข้มข้นของสารเคมีแต่ละชนิดเกินมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด อย่างที่บอกนะคะว่าการทำงานในที่ที่อับอากาศนั้นอันตรายเป็นอย่างมาก มาดูกันค่ะว่ามีอันตรายอะไรบ้าง หนึ่ง อันตรายทางกายภาพได้แก่ความร้อน อันตรายจากรังสี ไฟฟ้าดูด เสียงดัง แสงสว่างไม่เพียงพอ และการสั่นสะเทือนเป็นต้น สอง อันตรายจากสารเคมีได้แก่ การสัมผัสกับก๊าซไนโตรเจน สัมผัสกับสารเคมีอันตราย สัมผัสกับก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ หรือก๊าซไข่เน่านั่นเอง สาม อันตรายทางชีวภาพได้แก่ ระดับปริมาณก๊าซออกซิเจนน้อยเกินไป สัมผัสกับเชื้อโรค สารที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้เป็นต้น สี่ อันตรายทางการยศาสตร์ ได้แก่ สภาพลักษณะของที่อับอากาศไม่เหมาะสมกับท่าทางการทำงานปกติ ห้า อันตรายด้านจิตใจ ได้แก่ ความเครียด ความกลัว เป็นต้น หก ภัยที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บ ได้แก่ โครงสร้างผนัง คันดินยุบตัว ทรุด ถูกฝัง หรือกลบ ติดอยู่ในช่องแคบๆ ตกจากที่สูง พื้นลื่น เป็นต้น หลักทั่วไปสำหรับการเข้าทำงานในที่อับอากาศประกอบด้วย หนึ่ง ผู้ปฏิบัติงานจะต้องผ่านการอบรมและสอบผ่านตามเกณฑ์ หมายความว่าต้องผ่านการอบรมหลักสูตรความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศ ประกอบด้วยหลักสูตรผู้อนุญาต ผู้ควบคุมงาน ผู้ช่วยเหลือ และผู้ปฏิบัติงานในที่อับอากาศ และในการทำงานในที่อับอากาศต้องมีลูกจ้างประกอบด้วย ผู้ควบคุม ผู้ช่วยเหลือ ผู้ปฏิบัติงาน ลูกจ้างหนึ่งคนไม่สามารถทำทุกตำแหน่งได้ในครั้งเดียวกัน สอง ผ่านการตรวจความพร้อมของร่างกาย หมายความว่าต้องไม่เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคหัวใจ และต้องตรวจทุกครั้งก่อนเข้าทำงาน โดยมีใบรับรองแพทย์ยืนยัน สาม มีใบอนุญาตทำงานในที่อับอากาศ Work Permit หมายความว่าต้องได้รับการอนุญาตทำงานในที่อับอากาศจากผู้อนุญาต คือนายจ้าง หรือลูกจ้างที่ได้รับการอบรม ซึ่งจะต้องไม่ใช่คนเดียวกับผู้ควบคุม หรือผู้ช่วยเหลือ หรือลูกจ้างที่ปฏิบัติงาน สี่ มีผู้เฝ้าระวังเหตุ ช่วยเหลือ สามารถเข้าช่วยเหลือ และใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้อง ห้า จดบันทึกการเข้าออก หก ก่อนเข้าไปทำงานในที่อับอากาศ ต้องมีการวางแผนการดำเนินงาน มีการตรวจสอบ ตรวจวัดสภาพอากาศภายใน เตรียมอุปกรณ์ความปลอดภัยส่วนบุคคล และอุปกรณ์ช่วยชีวิตที่เหมาะกับงาน จัดเตรียมถังดับเพลิงให้พร้อม ในกรณีมีการปฏิบัติงานที่เกิดประกายไฟ เจ็ด เมื่อผู้ปฏิบัติงานในที่อับอากาศได้รับแจ้งสัญญาณ ต้องหยุดปฏิบัติงานทันที ปิดสวิตช์ เครื่องจักร อุปกรณ์ อพยพจากพื้นที่โดยเร็ว ฉะนั้นในการปฏิบัติงานทุกฝ่ายควรคำนึงถึงความปลอดภัยเสมอ และปฏิบัติตามกฎข้อบังคับอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยในการทำงาน อุปกรณ์ที่ใช้เมื่อเข้าปฏิบัติงานในที่อับอากาศ กรณีที่มีการปรับสภาพอากาศได้เหมาะสม ประกอบด้วย ถุงมือ หมวกนิรภัย รองเท้านิรภัย อุปกรณ์ระบายอากาศ เครื่องตรวจติดตามก๊าซออกซิเจน และก๊าซที่เป็นอันตรายอื่นที่เกี่ยวข้อง หากแสงสว่างไม่เพียงพอ ใช้อุปกรณ์ให้แสงสว่างที่เหมาะสม หากไม่สามารถปรับสภาพให้เหมาะสมกับการปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย ให้ใช้อุปกรณ์ดังนี้ ชุดกันสารเคมี หน้ากากกันสารเคมีแบบไส้กรอง อุปกรณ์ช่วยหายใจ เช่น Air Supply หรือ Self-Contained Breathing Apparatus เอส ซี บี เอ วิธีการลดความเสี่ยงก่อนเข้าปฏิบัติงานในที่อับอากาศ หนึ่ง จัดทำแผนฉุกเฉินที่เฉพาะเจาะจงกับงาน สอง เดินสำรวจบริเวณพื้นที่หน้างาน สาม เก็บตัวอย่างอากาศก่อนเข้าไปทำงาน สี่ ใช้อุปกรณ์ระบายอากาศที่เหมาะสม ห้า ปฏิบัติตามข้อกำหนดและขั้นตอนการตรวจวัดระหว่างทำงาน หก จัดให้มีอุปกรณ์ที่สามารถสื่อสารได้สองทาง
ปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่านะครับมีผู้ประสบอันตรายเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับจากสถานที่ที่เราเรียกว่ามันว่าที่อับอากาศนะครับตามนิยามในข้อกฎหมายเนี่ยนะครับที่อับอากาศเนี่ยจัดเป็นหนึ่งในที่ที่มีอันตรายร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตอยู่เนืองๆเป็นข่าวอยู่เนืองๆเลยนะครับถ้าเราดูตามข้อกฎหมายในกฎกระทรวงเนี่ยความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศเนี่ยนะครับได้กำหนดไว้ว่าที่อับอากาศคือทางที่ที่มีทางเข้าออกจำกัด ก็คือจะมีที่ที่ทางเข้าออกเนี่ยเข้าออกค่อนข้างยากอาจจะต้องมุดอาจจะต้องมีการปีนอาจจะต้องขึ้นลงบันไดในแนวดิ่งนะครับอันที่สองก็คือมักจะเป็นสถานที่ที่ไม่ได้ออกแบบให้เป็นที่ทำงานนั่งต่อเนื่องเป็นประจำนะครับแปลว่าเราจะเข้าไปแค่เป็นครั้งคราวเพราะนั้น ขั้นตอนมาตรการระบบต่างๆข้างในอาจจะไม่ได้อำนวยความสะดวกหรือเหมาะสมมากนักนะครับอันที่สามก็คือมันจะเป็นที่ที่มีสภาพอันตรายหรือมีบรรยากาศอันตรายเช่นอาจจะเป็นสถานที่ที่เราเข้าไปเลยอาจจะจมลงไปเช่นตามไซโลที่มีเม็ดธัญพืชต่างๆนะครับหรือเข้าไปในที่ที่มีบรรยากาศอันตรายเช่นอาจจะมีออกซิเจนน้อยหรือมากกว่าปกตินะครับหรือบางครั้งเนี่ยเราเข้าไปในสถานที่บางอย่างที่มีการ มีในการใช้งานพวกสารเคมีต่างๆหรือการหมักหมมของสารเคมีต่างๆนะครับเช่นอาจจะเกิดแก๊สที่สำคัญที่เรามักจะเจอกันบ่อยๆเลยนะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งเลยเรื่องออกซิเจนนะครับที่ต่ำจนไปถึงปกติในอากาศจะมีอยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะต่ำกว่า สิบเก้าจุดห้า หรือมากกว่า ยี่สิบสามจุดห้า ซึ่งอาจเป็นอันตรายอย่างสิ้นนะครับอีกอันหนึ่งก็คือแก๊สมีเทนนะที่ว่าเกิดจากการหมักหมมของของเสียเนี่ยก๊าซตัวนี้ติดไฟได้ถ้ามันระเหยขึ้นไปแล้วมันอยู่ในพื้นที่ที่จำกัดก็อาจจะเกิดทำงานที่เกิดให้เกิดประกายไฟเนี่ยก็อาจจะเกิดเพลิงลุกไหม้ได้โดยง่ายนะครับอีกแก๊สหนึ่งที่มักจะทำให้คนเสียชีวิตอยู่บ่อยๆก็คือตัวแก๊สไข่เน่าหรือไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับแก๊สตัวนี้เนี่ยมักจะมีกลิ่นเหม็นนะครับแต่คนเนี่ยไม่ตระหนักเพราะว่าตัวแก๊สที่ลอยขึ้นไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีกลิ่นเหม็นแต่อยู่อาจจะอยู่ในระดับที่ทนทานได้นะครับแต่เราพบว่า ข้างล่างเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยแก๊สตัวนี้เป็นแก๊สที่หนักบางครั้งอยู่ข้างล่างเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดข้างด้านล่างเนี่ยมีออกซิเจนน้อยเกินไปหรือแก๊สตัวนี้อาจจะทำให้เกิดพิษกับมนุษย์ได้นะครับทีนี้ขั้นตอนเวลาเราจะเข้าไปนะครับเราจะทำยังไงในตามกฎหมายนะครับมันจะต้องมีเรื่องหนึ่งเลยใบอนุญาตนะครับใบอนุญาตทำงานนะครับตามกฎหมายก็จะมีรายละเอียดอยู่ว่าต้องมีข้อมูลอะไรบ้างเป็นขั้นต้นนะครับต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรต้องมีอุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคลหรือที่เราเรียกว่า พี พี อี ที่เหมาะสมเช่นมีชุดนะครับช่วยการหายใจนะครับมีชุดป้องกันอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่อับอากาศนะครับพนักงานทุกคนที่ลงไปนะครับปฏิบัติงานจะต้องผ่านการอบรมก่อนนะครับนะครับรวมทั้งเราจะต้องเตรียมระบบที่เหมาะสมเช่นระบบระบายอากาศในพื้นที่อับอากาศนะครับเตรียมถังดับเพลิงไว้ให้เพียงพอและนอกจากนั้นเองเราต้องมีการควบคุมนะไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าระบบสารเคมีพลังงานต่างๆที่จะเข้าออกซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอะไรกับผู้ที่อยู่ข้างในได้ซึ่งจะเคลื่อนที่เข้าออกได้ยากอย่างตามนิยามที่บอกไปแล้วนะครับส่วนคนที่ปฏิบัติงานภายในด้านในนะครับก็ เราจะมีอยู่หลายกลุ่มด้วยกันนะอันที่หนึ่งเลยนะครับเราเรียกว่าว่าผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ที่อับอากาศนะครับนะครับคนนี้จะเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงซึ่งมีอันตรายอย่างสูงก็จำเป็นอย่างยิ่งต้องเข้าใจขั้นตอนระเบียบวิธีการรวมทั้งอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็แผนฉุกเฉินด้วยนะครับกลุ่มคนที่สองก็คือผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยเหลือเนี่ยมักจะอยู่ที่ทางเข้าออกนะครับปากทางเข้าทำหน้าที่คอยตรวจสอบแก๊สพิษต่างๆตรวจสอบออกซิเจนต่างๆนะครับมีการเช็คคนเข้าออกต่างๆนะครับมีการเตรียมพวกถังดับเพลิงที่จำเป็นนะครับแล้วก็ ถ้าในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะโดยเขาจะมีการสื่อสารกับคนด้านในเป็นระยะในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถจะลงไปช่วยเหลือได้โดยมีผ่านการฝึกอบรมที่เหมาะสมมาแล้วนะครับอีกคนหนึ่งก็คือจะเป็นหัวหน้าทีมแล้วเราเรียกว่าผู้ควบคุมนะครับผู้ควบคุมเนี่ยก็จะทำหน้าที่ดูในภาพรวมตัดสินใจในภาพรวมของทีมนะว่าเราจะเดินต่อจะอพยพจะทำอะไรต่างๆนะครับครับอีกกลุ่มคนหนึ่งที่สำคัญมากเลยคือผู้อนุญาตนะผู้อนุญาตเนี่ยเป็นมักจะเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับก็จะตัดสินใจว่าในการเตรียมการต่างๆก่อนลงพื้นที่เนี่ยนะครับได้มีขั้นตอนวิธีการเตรียมการอุปกรณ์เตรียมบุคลากรที่ผ่านการอบรมไว้เนี่ยครบถ้วนหรือยังนะครับถ้าครบถ้วนผู้อนุญาตก็จะเซ็นลงนามพร้อมรับผิดชอบนะในเอกสารใบอนุญาตทำงานนะครับเป็นคนตัดสินใจนะครับถ้ามีเหตุฉุกเฉินต่างๆผู้อนุญาตอาจจะสั่งยกเลิกได้เพราะนั้นคนที่จะปฏิบัติงานเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะครับในเรื่องที่อับอากาศนะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงยิ่งเลยทุกคนที่เกี่ยวข้องควรจะผ่านการอบรมก่อนนะครับว่า เพื่อที่ให้ลงไปปฏิบัติงานและมีความเข้าใจนะครับในเรื่องพื้นฐานการทำงานของที่อับอากาศต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในพื้นที่นั้นนั่นเองนะครับซึ่งนะครับหากทุกคนนะครับปฏิบัติตามข้อกำหนดต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็เชื่อว่านะครับการทำงานบนที่อับอากาศเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่จะ แน่นอนมันเป็นพื้นที่ที่อันตรายนะครับแต่ว่าเราก็จะสามารถควบคุมได้นะครับแล้วก็สามารถจะทำงานได้อย่างปลอดภัยนะครับนะครับก็หวังว่านะครับทุกคนจะทำงานอย่างปลอดภัยในที่อับอากาศนะครับ
ตามกฎหมายความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน กำหนดให้นายจ้างจัดให้มีการฝึกอบรมความปลอดภัยในการทำงานในที่อับอากาศแก่ลูกจ้างทุกคนที่ทำงานในที่อับอากาศ รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องให้มีความรู้ความเข้าใจในทักษะที่จำเป็นในการทำงานอย่างปลอดภัยตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย อีกทั้งนายจ้างต้องจัดให้มีการประเมินสภาพอันตรายก่อนให้ลูกจ้างเข้าทำงานทุกครั้ง